ฮะ พาเพลินทำอะไรอ่ะ ทำอะไรกับป๋า หรือผ้าเหรอแม่ให้ช่วยกันพับผ้า ทำไมถึงเป็นแบบนั้นน่ะผ้าเสื้อหนูอ่ะแม่บอกให้ช่วยกันเนี่ยให้ช่วยแล้วอ้าปาก ให้ช่วยกันทำง่วงเก็บผ้าเลยเสื้อหนูอ่ะแม่ซักให้แล้วอ่ะ ให้ป๊าช่วยกันเลยไม่ต้องมามอง ช่วยกันเลยช่วยกันพับผ้าเลยตรงนั้นน่ะ เดี๋ยวแม่หันไปดูอีกทีไม่เสร็จนะโดนทั้งพ่อทั้งลูกนะ เข้าใจ ชมอยโคตรเยอะเลยเนาะ
อืม มีแต่คนชมว่าขนนิ่ม มีแต่คนชมว่าขนนิ่มไปหมดเลย
แม่
ขโมย
ขโมยเดี๋ยวโดน
ขโมยบ้านป้าไอ้บ้านพาเพลินเนี่ย อะไรอ่ะ ก็ขอป้าเข้าเล่นด้วย
ทำไมคะไปทำอะไรลูก
ฮะ ขอเข้าด้วย <laughs>
สวยอีกแล้ว ทำไงอ่ะ
แย่งแล้ว
เอาแล้ว
แย่งแล้ว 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 โอ้ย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 